สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาส่องโมเมนต์คู่ เจเจฟูไอค่ะทุกคน เย้ บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยที่ทำเพราะว่าโดนตกมาจากซีรีส์ค่ะ แล้วก็มีคนที่แบบอยากให้ช่องเรา รีแอค ซีรีส์ด้วยนะคะ ก็คือ DFF เพื่อนตายใช่ไหมทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ รีแอค นะคะ เพราะว่านัดดูแล้วค่ะ <laughs> นัดเขาติดมาก นัดบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากทุกคน ใครไม่เคยดูนะคะ แนะนำว่าไปดูเลย จริงๆ แล้วก็โดนคู่นี้ตกมาจากซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะ คือนัดก็เห็นเคมีแล้วแหละจากรายการที่น้องๆได้แบบว่า เออไปออกด้วยกันใช่ไหม แต่คราวเนี้ยคือนัดก็แบบดูแบบดูผ่านๆไง ยังไม่ได้แบบซีเรียสไม่ได้จริงจังอะไรดูว่าเออใครจะได้เป็นเด็กใหม่ของ Be On Cloud นะอะไรไป แต่ว่าพอมาดูซีรีส์แค่นั้นแหละ ก็เลยทำให้รู้จักกับน้องๆมากขึ้นนะคะ ทุกคนเลยแหละ แล้วก็มาเห็นเคมี เจเจฟูไอ จากซีรีส์เลยล้วนๆ เพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโมเมนต์คู่นี้จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนอยากเห็นแล้ว ถึงแม้จะดูซีรีส์แต่โมเมนต์นอกจอนั้นยังไม่ค่อยเห็นนะ เคยเห็นบ้างแต่เห็นไม่เยอะค่ะทุกคนอ้อก่อนอื่นทุกคนที่ชุดเป็นแบบนี้นะคะ เพราะถ่ายช่วงตรุษจีนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจว่าเออเอามาลงเออวุ่นเรื่องวายทำไมแบบแต่งตัวมาแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าแปลกใจนะจ๊ะ ก็รู้เลยว่าดองคลิปขนาดไหนถ่ายช่วงตรุษจีนนะ <laughs> เลยคลิปที่ทุกคนเห็นก็คือห่างมาหลายวันมากอะ <laughs> รู้เลย โอเคทุกคนไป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 ดูกันค่อยมามอยถ่ายคลิปค่ะ
ฉันน่าจะแอบรักเธอหน่อยหน่อยเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่า ก็เพราะฉันน่าจะฝันมากไปนิดนิดฝันว่าได้เป็นคนนั้น
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่า
เหมือนน้อง
ฉัน
ง่วงๆพี่เจก็มาคุยกับน้อง
บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
น่ารักอะ ตัวติดพี่ตลอดเยย เอาจริงเจเจสูงมากเลยอะทุกคน
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง
ครั้ง อุ้ย
โดนใจนะ
คนเริ่มเพลงเทสดีนะคะ
ว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ
เทสดีมากค่ะ
ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ จะถามคนแบบไหนที่ดีพอ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนซ้อมครับก็ อินไปหน่อยครับใช้มีดแล้วก็เป็นมีดพลาสติกนั่นแหละแล้วก็เหมือนอินเกินกดเกินกดจริงอะไรเงี้ย
ใครทำหนูลูก
นี่ ผมอิน
ผมอิน
ผมก็อินครับใช่
เจเจรับผิดชอบ
เจ็บแสบ
เวอร์ชิบหาย
แสบ ยอมก่อนไหมล่ะ
ไม่ใช่ทาเล็บ
ไม่คือผมมาเป็น roommate กับพี่เจครับแล้วเหมือนเจขยะหายไปไหน ห้องเราสะอาดมากแต่จริงๆผมก็ถามไปพี่เจตอบว่าก็กูเก็บ
เป็นคนเจ้าระเบียบนิดนึงครับแต่ว่าเห็นเห็นอะไรรกๆไม่ค่อยได้ก็เลยแบบเก็บเก็บ
ส่วนสูงนี่แบบคือดีงามอะทุกคน
พูดมากประมาณนี้
พูดมา
มันอาจทำให้ผมหายกลัว
อ๋อ
เราเราเคยรู้ไหมว่าความพูดมากของเรามันคือความน่ารักอะไว้
มาเดี๋ยวเราไปตัดเนื้อ
ก็ใส่สตีนครับโอ้โหกินผัก
มันต้องมีต้องมันต้องมีอยู่แล้วผัก
ไม่กินอ่ะไม่กินผัก
<laughs> คลิปนี้น่ารักอะ อืม น่ารัก ดีจังเลยมีคนขับรถให้ ว้าว
Cause your love is so sweet, you are my everything. 전날 밤에 단 꿈에 젖어 하는 말이 아냐 난 변하지 않아. แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้
โมเมนต์เขาเยอะกว่าที่คิดนะ น่ารัก
วาสนาผู้ใดเนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใครเนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอตื่นมาก็จะชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Love that I can hold you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
เขียนชื่อและนามสกุลของอีกฝ่ายให้ถูกต้อง
ง่ายง่ายง่าย
Easy ชื่อพี่สะกดยากเกินอ่ะ
เจนะครับปฏิภาณเฟื่องฟูนวัฒน์ครับ
เฟื่องฟูนวัฒน์
ไหน
ดูผมอ่ะ
ถูกแล้ว
เนี่ยเปี้ยง มาอ๋อเฟื่องเออเฟื่อง
อ่ะแต่ว่าเจเจได้ไปหนึ่งคะแนนไว้ศูนย์
โดนไม่มันสะกดยากอ่ะ
เห็นเรื่องกูต้องมอง
อะไรวะเอาดูวะโอเค
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไร
ว่ามา
เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา ตกหลุมรักรอบที่ล้านมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
รอบที่
มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโด สะกด ก็เธอดีเกินไป
อืม เนี่ยส่วนสูงเขาอะมันดีอย่างเงี้ยเคมีคือแบบเลิศ แค่ส่วนสูงก็แบบ น่ารักอะ feeling พ่อแม่ลูกสุดอะ น่ารัก
แค่เธอ แค่มีเธอ
แค่มีเธอ
ไม่ว่าจะ
เธอ
โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา
นะดูลุงใหม่ดูลุงใหม่ดี อยากกวนเขาครับใช่ครับ
ผมจองคนนี้แล้วนะไม่ต้องมายุ่งนะจ๊ะคนนี้ผมห่วงรู้ไหมโปรดเข้าใจ หยุดเลยไม่ต้องมาทักไม่ต้องอยากทำมารู้จักบอกเลยคนนี้โคตรจะรักโปรดเข้าใจ คนนี้ผมจอง เขาจะดูดีเวลาเธอซีมีคนนี้ทำใจฉันต้องยอมพลีเธอทำให้หลงละเมอและทำให้เพ้อตลอด
เอาผมก่อนแล้วกัน ตอนนอนเนี่ยเวลาไว้นอนเนี่ยไว้เขาก็จะดู iPad ไปด้วยแล้วก็นอนใช่ไหม แล้วแบบหลายคืนมากไว้ก็จะ เปิด iPad ค้างไว้แล้วผมมันก็ต้องคอยปิดแล้วคอยเก็บให้น้องทุกคืนนะ
อื ม
ไม่คือมันเหนื่อยไงมันมันเหนื่อยอะเนาะก็ต้องแบบมันเล่นเพลินอะมันหลับไป
때론 친구 같다는 말이
อ้าวจบแล้วทุกคน นั้นบอกเลยว่าคลิปนี้นะยิ้มแก้มแตกแก้มปิมาก เคมีน่ารักดีนะคะ คือนันรู้สึก feeling แบบว่า อันนี้คือแบบจินตนาการของสาววายเองนะคะ ใครรับได้ก็ฟัง ใครรับไม่ได้ก็ข้ามไปแล้วกัน <laughs> จินตนาการของนัทคือ เจเจ feel แบบว่ารุ่นพี่สุดฮอตในมหาลัยอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจ feel ปะส่วนฟูไอก็คือแบบว่า feel แบบแฟนเด็กอะทุกคนเข้าใจ feel ปะ <laughs> มันคือจินตนาการของนัทเองนะคะทุกคน คือมันน่ารักมากเคมีทุกอย่างคือแบบแค่ส่วนสูงก็กินขาดแล้วอะส่วนสูงในแบบอุดมคติอะทุกคนคือแบบน่ารักมาก ทุกอย่างไม่ว่าจะนั่งจะยืนอะไรทุกอย่างดูเข้ากันไปหมดนะคะ จะว่าแบบลำเอียงก็ได้แหละ ด้วยความที่ชอบด้วยแหละ เห็นเคมีแล้วคือดูน่ารักอะทุกคน เพราะฉะนั้นก็หวังว่าอนาคตจะเห็นผลงานแล้วก็รายการต่างๆ ที่น้องๆได้ออกคู่กันทำคู่กันมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นรู้สึกว่าโมเมนต์อะสำหรับนัทอะก็คือหลากหลายนะ แต่ว่าอยากเห็นแบบว่าใน part การทำงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเลยทุกคนอยากเห็นเพิ่มนะคะเผื่อแบบมีโอกาสจะได้ทำ part สอง ถ้าอยากให้ทำ part สองแล้วแบบมีเคมีขึ้นมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกนะคะ ว่าอยากให้ทำ เจ เจ ฟูไอ part สองนะคะทุกคนหรือว่าถ้ามีคู่ไหนแนะนำอีกอ่ะก็พิมพ์บอกกันมาได้เลยนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยห้ามลืมเลย หลักๆก็คือต้องคอมเมนต์พูดคุยกันอยากให้ทำอะไรบอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพราะว่าการที่จะทำ part สอง อี พี สองอะไรอย่างเงี้ยเออยอดคนดูก็สำคัญว่าเออคนอยากดูเยอะนะอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะฝากอีกรอบแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะสำหรับเคมีคู่นี้ก็คือเลิศน่ารักลำเอียงด้วยแหละชอบมากชอบมากไม่ต้องพูดอะไรเยอะเคมีทุกอย่างคือดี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 ค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นคู่ของใครก็มารอดูกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ